ผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ อุปนิสัย หญิงสาวที่เกิดวันนี้มักเป็นคนเจ้าอารมณ์ และเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนที่อ่อนไหวง่ายที่สุด โกรธง่าย หายยาก และบางทีก็จดจำอาฆาตอย่างน่าหวาดวิตก จิตในเนื้อแท้เป็นคนที่อ่อนหวานมาก แต่ยามร้ายก็เหมือนนางสิงห์เหล็กเช่นกัน ชอบให้คนยอมรับในความคิดของตัวเองมากกว่าขัดแย้ง จึงบางทีก็มักหลีกหนีสังคม ยามใจดีก็แทบจะทุ่มหัวใจช่วยทุกคน ที่อยากช่วยเหลืออย่างเต็มที่ วัยเด็กมักเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูอย่างค่อนข้างตามอกตามใจ หรือได้ตัดสินใจด้วยตัวเองมากเกินไป จึงชอบทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองเป็นอย่างมาก ท่ามกลางชีวิตครอบครัวเป็นคนที่ต้องรับรู้ทุกเรื่องภายในบ้าน รักพี่รักน้องดี แต่ชอบแสดงแบบปากอย่างใจอย่างเสมอ ร่าเริง ชอบร้องรำทำเพลง รักสนุกจึงมักเป็นที่ถูกอกถูกใจในเพื่อนฝูง ภายนอกมองเงียบๆ แต่ภายในเป็นคนเจ้าชู้พอสมควร การงาน ผู้หญิงวันจันทร์ชอบการงานที่ได้มีโอกาส ออกสังคม เจอเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นส่วนใหญ่ มักจะชอบงานเกี่ยวกับสิ่งสวยๆงามๆ หรืองานเกี่ยวกับด้านอักษรศิลป์ งานโฆษณา ประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการใช้วาจาพูดคุย ถ้าเป็นนักการทูตจะยิ่งรุ่งเรือง และยิ่งใหญ่มากเป็นพิเศษ ความรัก มองหาความรักความพึงพอใจทางค่านิยม ผู้หญิงวันนี้จะนิยมชมชอบ และพออกพอใจกับชายในฝันที่แต่งตัวเนี้ยบ ยิ่งอยู่ในเครื่องแบบยิ่งชอบเลยทีเดียว แต่เป็นคนช่างเลือก ช่างติ บางครั้งบางทีก็เลยเป็นคนถูกทอดทิ้ง เพราะรักเผื่อเลือก มักประทับใจ ถูกใจ ผูกพันกับคนเก่ง หรือมีความสามารถที่เชิดหน้าชูตา ผู้คนมากมาย ยังหาความดังลงไม่ได้ เส้นทางของทฤษฎีความรักของผู้หญิงวันนี้ บางทีก็สวนทางกับความยอมรับของค่านิยมในสังคม